อ่าเราเป็นเป็นดินดีนะครับ ที่พระวจนะคำและถ้อยคำของพระเจ้าจะตกในเราทุกๆคนนะครับ และจะและจะหยั่งรากลึกนะครับ เพราะดินดีจะอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำและอาหาร สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำและพระวจนะคำของพระเจ้าที่ตกมาถึงพวกเราทุกคนที่เราจะเป็นดินดี ที่เราจะรับถ้อยคำของพระเจ้าและตกเข้าไปในจิตใจจิตวิญญาณของเรา เพื่อจะมาปรับเปลี่ยนแก้ไขในชีวิต ชีวิตในเนื้อหนังที่จะเป็นเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง เป็นเป็นเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นที่ที่พอพระทัยพระเจ้าอย่างแท้จริงลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
เวลานี้นะครับก็เป็นเวลาที่เป็นช่วงโบนัสนะครับ เราก็จะมาอธิษฐานเพื่อตัวเองนะครับ ตัวเองการงานของตัวเอง แล้วก็ความต้องการที่ที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าของตัวเองถ้าส่วนตัว เรามาอธิษฐานกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสำหรับวันดีๆ และอากาศดีๆ ในวันนี้ เวลานี้ที่ลูกขออธิษฐานเพื่อตัวลูกเองในการที่ลูกจะมีพระวจนะคำของพระเจ้าตกไปในใจของลูก ตกไปในความในความคิดของลูก ขอพระองค์ทรงให้ลูกได้เข้าใจในพระวจนะคำในทุกๆวัน ในทุกๆถ้อยคำในทุกๆอ่าในทุกๆอ่าเสียงที่ลูกได้ฟัง และขอพระองค์ทรงให้ลูกได้รับรู้อ่ารับรู้ในจิตวิญญาณของลูกที่ที่ลูกจะทำอะไรเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเชิญต่อไปครับ
อาเมนค่ะ เอมูจะอธิษฐานนะคะ เอมูแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เอ่อลุลุละละนะคะเอมูจะอธิษฐานนะคะซาซอซีเว็บซาลมโกสิบเลสิปุสิทอปเกกซายบลโปดุมาลอและปดาวมูปูดาละอเรดูตุเนเมกซายกลุกทาลอมุดหาญาอิปนาหุบาละกซายกลุกทาเนลอบาวดาละฮโคลุยกลืมอปกมีฮโคเลโอรฮโคญาทีลากีดอกซายกลุกทาเพปนาหุบาอดบลลาลานิปขิลตาซอสิกซากมาสุกวาและปกนาปุกซายกลุกทาดยกลุกทากซอดเลปดาวมูยกลุกกทากซอดเลปตาปตุปตาปตาสิตากตูบลุลาตเกปวาแค่เลคสิเนตกียกลุกทากมากสกอตตาเลปตุกีตาเลบุติเนปามาสุลาบานิกีปายลมุโคมุดหาญาอีกสิบลุกซายดุมาปะฮิโพคโพติพากซายเอปวากซายชุเกปวาดับเลคอปโลบาออดกาลปลปตนิดาเว และตาก็ดาเคมิกีและตาตุคุตาคุมิกีและตาบายโยตาอุมิกีตนากีดอกเสยสุกมอชุกปวดูเลตนีญายาคุดบสิบิเสยดมาลอตาคุบาชิพัดอลปุปุรตราจออหิปุกโพลออวติพาลตาตาคุสตาพิดามาบุบาเลคอปโลเวกกเคเคโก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 ตนากีดอกเสยสุกมอดกเสยบลูอโปดกเสยดาชุเว ตะเลตดาบาวติภาบาดออุมุดุเลสุตนาริเคอีดอเลคอปโลดุเลสุตนาริเคနေနာ မိတဲ့ကဆယွာဘူအဖို့တော့ကဆယွာတရှုဂီတော့ကဆယွာစုကမောလကဆယွာလမကိုအကေခဲနေအော်တကူဖဖာလလာဝတိပဟကီဒဒဝရဆေလကဒိုနေဘလာဟဆုကဆယွာကိုဟိုရမကိုတရှုဂီကလေဒီတော့ဝတိဖကဒိုနေဝဲတော့ ကဆယွာလမကိုကစားအခရိယတတာခုစောဒပိတမလမဝနေကမဘဝလတတုခုတာခုတတုခုတာညောတိတမဘဝလတတုကိုတာဂောတိတမဘဝတတအဆုအင်းနေတာအင်းနေတာတုဝေပိုပေါ်တကေကမဘဝကစတတခုစောဒပိတမလတတုခုတာခုတိမစီကေအဖုံဖကဒိုနေဘပကကတိနေပါဆုဂရမစီဘကိနေကေပကေချိဘဒါလကဆယလပပနောကဆရောဥဆုကလေပွေပွေဘပစီဘဆယဒိုမာရဟိပိုကပိုကောကဒေစာလမပခိကဒဒဘဒဝဲတိဖာဖဒုံဖဒခွာတိဖာကေယပယပဒုကဆယမူမလာဘောကဆယကမဘကဆယတတခုစဒပိတမလတကလာလောတကလာတနေဒဝဲကတိနိမဆလာဘာနီကီကဆယတဆုဂီဆုဝါလာကရဒပွားတိဖာကဆယခီလပွားဒေါကဆယလမကိုဘကမေခုပခွာတိဖာလာလက်အလနကလေမေကလေတော်လက်တနီဘတနီအဲနတတခုစဒပိတမမူမလာဘနာလပတာမူဘူအတမီတတောတတောတလူကတိနိပါဆုဂီရမဆုဘကိနီကီအာဘဟိပိုကပိုကလဖလာကဒီကဆယွာအလာကဘောတိနိမဆလာဘနီကီပါအလဟိပိုကပိုအလယနောကဆရယေကဆယကတူဒီယလေတာမူပဒီကဆယတဘာတာတကဆယတတောတမလာလေတာမူကုနမေတဒီလေဒီလေတော့ခေလကဆယကတူကဲတော့အဒီကဆယတဘာတာတဝတနီကီဘူတိတဖလာတတာခုစတပိတမပူတကလာလော့တကလာတနေတော့ဝဲကိုဒါမေကေကိုနုမေကေပပူမေကေကမဝတတခုစတပိတမလာတတုခုတခုတတုခုတညောတတတဘလီဒေါ်ဆုဝေဘကေအာတာဖိုဖိုလာဘတ်ထွဲဘကတော့အဝတိဖာတကဘတ်တကဒါဂျင်းနာတိုင်နော်ဆာရတာဖိုဖိုအဟိဒုခဒုတိဖလာဘတ်ထွဲဘခဒယာကောကတဲ့တဆုကေဒမီကောကလဘစကလာဝတိဖာတိနိမဆလာဘနီကီအလာဟိဖိုကဖိုဒဘဒဝမပတိဖိဖူလလယလလဘူပရုံပခွာခဲလစုကဆယဆုဘူးစီဘနာစီထပ်ရကေနာစီခနာခပလိုဖိုခွာဆိုင်ရှုခရမီလာတိုင်ပါယောအာမင်
อาเมนค่ะ
อาเมนเชิญท่านต่อไปครับ
อธิษฐานเผื่อครอบครัวของแม่แดงนะคะ ลูกๆนะคะ ลูกๆ แล้วก็ลูกๆฝ่ายวิญญาณเด็กๆที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่านะคะ อะไรทำให้ความคิดของเขานั้นนะคะ อ่า ออกห่างนะจากคริสตจักรแล้วก็จากแม่แดงไปนะคะ เขาจะ คิดอย่างไรไม่สำคัญนะคะสำหรับแม่แดงแต่ขอให้เขาคิดถึงความรักของพระเจ้านะคะแล้วก็เดินในทางของพระเจ้าไม่ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรก็ขอให้นะคะเขาคิดทบทวนนะคะถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอ เราอธิษฐานนะคะสำหรับ ครอบครัวแม่แดงนะคะแล้วก็ชีวิตการรับใช้พระเจ้านะคะมาพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยมันมีงานสตรีนะคะที่สามร้อยยอดไม่แน่ใจว่าตัวเองจะตัดสินใจไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ต้องทำแล้วก็ต้องคิดนะคะก็น่าจะตัดสินใจอะไรยังไงก็ คืนนี้ก็ขอให้พี่น้องอธิษฐานแล้วก็พี่น้องมีสัญญาณอาจารย์รอยมีสัญญาณ ฝ่าย พระวิญญาณอย่างไรก็ก็ส่งสัญญาณมาได้นะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระคุณความรักของพระเจ้าข้าพระองค์ ซาบซึ้งมาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ ข้าพระองค์ได้ถวายชีวิตถวายตัวติดตามพระองค์วันนี้พระองค์เจ้าพระเจ้าครอบครัวของข้าพระองค์ลูกๆลูกๆคงจะค่ะหลานๆและน้องๆที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านั้นอีกหลายคน ขอให้ครอบครัวของข้าพระองค์นั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าได้ยินข่าวประเสริฐได้รับพระคุณพระองค์เจ้าข้าเชื่อในความรอดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าลูกขอในนามของพระเยซูคริสต์ขอให้ครอบครัวของลูกเป็นครอบครัวพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นครอบครัวพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่ได้รับพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าตั้งแต่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ลูกแล้วก็หลานพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแล้วก็ถึงเหลนไปถึงพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าองค์พันว่านเครือของลูกด้วยลูกระลึกถึงบริการลูกๆและเด็กๆฝ่ายวิญญาณที่ได้มีโอกาสได้ดูแลกันพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นเวลานานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเวลานี้ไม่ว่าพวกเขาจะคิดอะไรพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรก็ขอพระเจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะสัมผัสจิตใจของเขาแทรกแซงในสิ่งที่ชั่วร้ายนั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าให้ออกห่างจากเหตุผลของเขาที่เขาจะเดินบนโลกนี้ขอให้ถ้อยคำที่เขาเคยได้ยินได้เรียนรู้นั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นโคมพระเจ้าข้าพระเจ้าที่จะส่องไปในความมืดเขาจะไม่พบอันตรายใดๆจิตใจและจิตวิญญาณของเขานั้นคุณจะจะเสาะแสวงหาพระคุณความรักของพระองค์เขาจะคิดถึงความรักดั้งเดิมพระเจ้าข้าพระเจ้าที่จะหันใจกลับมาหาพระเจ้านมัสการพระเจ้าปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยตะลันความรู้ความสามารถแล้วโอกาสและเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่เมื่อพระองค์ทรงตั้งต้นการดีในพวกเขาแล้วขอพระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าอวยพรพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพันธกิจพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพันธกรต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้หน้าที่การงานของข้าพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าจะเป็นการสอนที่สถาบันในการที่จะเป็นผู้นำกลุ่มต่างๆพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นกรรมการในการงานของพระเจ้าพระองค์เจ้าแม้ว่ามีตำแหน่งก็เปรียบเสมือนหัวโขนหลายหัวที่สวมอยู่พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแต่ทางนี้ทางนั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าลูบตามพระองค์พระองค์เจ้าข้าและสวมหัวใจของพระองค์และเชื่อฟัง สัญญาณพระสุรเสียงของพระองค์ในทุกเรื่องที่จะเดินไปในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเตรียมวิถีทางและจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องความคิดของเขาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าความรู้สึกก็ขอให้เป็นพรซึ่งกันและกันขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าได้รับการคลี่คลายโดยเร็วด้วยเถิดข้าพระองค์อธิษฐานขอมอบครอบครัวและการงานของข้าพระองค์ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอไปคุณขอร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนครับ
เอาเลยค่ะ
อาเมนครับ
ผมก็จะขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของผมนะครับ แล้วก็แม่ของผมที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับวันดีๆเวลาดีๆในเวลานี้ เวลานี้ที่ลูกจะขออธิษฐานเผื่อ แม่ของลูก ที่ชื่อสุนีขอพระองค์ทรงเล้าลมจิตใจ ขอพระองค์ทรงให้เขาได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของผมเอง หรือของพี่เหมียวหรือของครอบครัวของเราในการที่ ที่เขาจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้า ในตัวพวกเราทุกคน ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่เขาจะ เข้ามาหาพระองค์ขอพระองค์ทรง อ่าเล้าโลมจิตใจและชำระล้าง อ่าหัวใจหิน ของแม่นีออก ออกไปและเปลี่ยนเป็นหัวใจเนื้อที่เขาจะรับ รับความรู้สึกรับ น้ำพระทัยของพระเจ้าได้ และรับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวลูก ที่เขาจะสัมผัสได้ว่าการเปลี่ยนแปลง การ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกเอง ที่มาเชื่อพระเจ้า ดีขึ้นจริงๆและเขาจะ อ่าตะลึงและจะมาเชื่อในพระเจ้าลูกมีความหวังใจเช่นนั้นและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อพ่อของลูกคือพ่อวรพันธ์กงสกุลที่เขาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดขอพระองค์ทรงอยู่ให้อยู่กับเขาและขอพระองค์ทรงดูแลเขาปกป้องเขา ถึงแม้เขายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าแต่ลูกเชื่อว่าเขาจะ มาเชื่อพระเจ้าในช่วงเวลาสุดท้ายของเขาขอความรักขอความเมตตา และ ความรู้สึกของลูก อ่าการที่ลูก การที่ลูกมาเชื่อพระเจ้า ขอให้เขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ลูกเป็นลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอให้พระองค์ทรงดูแลพ่อของลูกแม่ของลูก ในเรื่องสุขภาพการอ่าสุขภาพร่างกายของเขาให้แข็งแรงด้วยลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน แล้วเวลานี้ก็ผมขออธิษฐานเพิ่มนะครับ ขออธิษฐานเพิ่มในเรื่อง เรื่องครอบครัวของส้มเองแล้วก็ ลูกของผมนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูอะไรนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อลูกของผมเองชื่ออิสยากงสกุลขอพระองค์ทรงดูแลและปกคุมปกป้องเขาขอให้เขาได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าขอให้เขาได้เดินตามน้ำพระทัยของพระองค์และการรับใช้ที่เขาได้มีส่วน ในการรับใช้ในทีมนมัสการขอพระองค์ทรงให้เขาได้มีความ รักในการเรียนและความรักในการ ในการดูแล และปกป้องยายของเขาและขอพระองค์ทรงให้เขาได้รักในพระเยซูเป็นอันดับหนึ่ง และขอพระองค์ทรงอยู่กับเขาสถิตอยู่กับเขา ในการ ในการดำเนินชีวิตในทุกๆก้าวของเขาจะมีพระองค์ทรง ยืนดูอยู่ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อลูกๆของส้มเอง ในนามพระเยซูที่เขาจะ ที่เขาจะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของแม่ ก็คือส้ม ที่จะที่จะเห็นว่าแม่เข้ามาอยู่กับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเขาจะดีขึ้น แล้วเขาดีขึ้น ขอพระองค์ทรงให้เขาได้เห็น การอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าผ่านทางตัวแม่ของเขาก็คือส้มที่เขาจะเข้ามาหาพระองค์อยากจะสัมผัสอยากจะ อยากจะเชื่อพระองค์อยากจะรับ การเป็นลูกของพระองค์ด้วยเช่นกันเช่นเดียวกันลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมนครับ
เอ เอมูจะอธิษฐานเผื่อพิเคอร์เอมูที่ยังไม่ได้ละเชื่อพระเจ้าแล้วก็เอมูจะอธิษฐานเผื่อน้องๆที่ทำงานเอ่อทำงานที่ตะกบป่า งานรับใช้พระเจ้า น้องๆบอกว่ายามาแล้วก็เอมูจะอธิษฐานเผื่อน้องๆแล้วก็คริสตจักรที่น้องๆรับใช้ที่ตะกบป่านะคะแล้วก็อธิเอ่อเอมูจะอธิษฐานเผื่อคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ที่อยู่พม่าแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่พม่านะคะเอ่ออิมุจาทิทาเพื่อกษัตริย์ชีวซาลมุกุสุดนาริเคอีบตาคุบาชีพัดดาเลบปุบุบูดอตราจอลามาตาเลตกปาเนอวติตภาเอ่อกุกสวเวดาอวติตภามาเวกษัตริย์ตาคุสดอปิดอามานีเอ่อก็แค่ดูมาเมดาลลาก็แค่ดูมาเอ่อตนากีโดดาก็รกษยอดูโนดมีบาดาลยอมาดติบาเนโดบาดาก็อิเนเนเมราดาสุกโมลกษยอลมคูบขิชูพลตาซอสิกษกมาตาลบุบดาสุกโมบูตาซอสิกษกมาตาลตราจออาตาสุกโมบูตาสุกโมเมตาเรดูตาสุกโมเมตาอากาดูลอ ลาวติภาอโกมิเมตาก็ตนากิดอลกษยออโกเนตมิตาก็บาเมตาญอล ပွာလာအဖွေးတာအိုဒမေချီလောနေကိုကူကတာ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 ဖွေးအခုတတာတော့ဘမူလာတော့ပနာလမကိုတနီနေအဝတိဖကကူဘတာတာတာဖွေးတာတုခုတာခုတာတုခုတာညောတော့ကဒိုဘတလာကပေါ်လကဆယွာတော့ကဆယွာကဒိုဘတလာကပေါ်လအဝတိဖအတာအမူအမှုမမနီကတိနေပါမဆူလာဘာနေကီလာတလာလူတော့အဝတိဖကလူစီမဂီတပဒါလောမေဂီလတူဂီတာကလူကဆယွာကလူကထာကအဝတိဖမေပွာလာအဖွီလတလောအဝတိကဖွီလတာတော့ကလောဘလဟခုညတီလအဂီတော့ကမဲတော့ဖော်တော့ဒါတူဒါတာတော့ကပွာလာဥလာခုခုတိဖနေကဒိုနေဘကဆေရှုခရအတောက်ကီခေါကီတိနေပါရှုဂီရမဆုဘကနေကီဘဖဒုမလီဒီယဘောဒတမ်လာလာဝရကဒိုနေဘကေဘကကဆယကရှုဂီဘကေအောလဘလမူလလောလလာကကဲရတာဥတာဒါလကဆယွာဒုကေထောအောလကဘကေထောတော့ကဘကေထောဝဒန်လောအခုတတာတော့ကဆယွာလမကူဥတော့ပွာမဆုပွာနေကီအယွာလမကူဘခေချီဖဒါလကဆယွာနေလောအဲတာအိုကေဘချီဖစေကောတာလဘမောဒဒဘူဒဝဲလကောပယောတိဖာလောမကဆယွာအမေကလေခုတာဒါဝတိဖာအောတိဖာကိုဘလာတာထောကတေတကလောဒဒီဒေါ်ကိုခုဖောအမှုအခုဒေါ်ကိုဒနောကဆရဝဲတာဆောစီကဆကိုဒေါ်ဟိကူဟိကလဲအောနေကလဲအောဒေါ်တခဲလကစနေကကဲထလို့ထောတာကတိနေပါမဆူလာဘနေကီပါအလမောဒဘူဒဝလကဘီယတိပါခဲလဆူဆယွာစုပူပစီဘလယွာပစီတော့ပရကေဆယွာထရိဖနာကပလပခွာဆရှုခရီမီလာတဲ့ပါယွာအာမင်
อาเมน
อาเมน
ค่ะ
อาเมนครับ
มาพี่แผนขอใหญ่ๆจังๆโอเคนะครับให้ อธิษฐานนะครับผมขอเสนอหัวข้ออธิษฐานนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับสำหรับ เอ่อกิจการนะครับในการขายรถยนต์นะครับอันนี้เดือนที่แปดแล้วนะ แต่ว่าก็ดูสัญญาณนะครับดีนะครับดีกว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมา ก็ขอพระเจ้านำเราต่อไปนะครับด้วยความเชื่อนะครับ แล้วก็พึ่งพาพระองค์นะเพราะว่า ก็รู้แหละนะฮะว่าทำไมพระเจ้าถึงถึงถึงเบรกเราถึง drop เรานะครับเพราะจริงๆก็ คือถ้าพระเจ้าอวยพรผมนะครับอย่างเดิมอย่างปกติเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายที่แบบ ผมจะ cover อะไรหลายๆอย่างในคริสตจักรได้เลยนะครับเป็นพรได้เลยแต่นี้มันมันจะง่ายเกินไปนะครับสำหรับ สำหรับ พวกเรานะครับคนอื่นๆเพราะนั้นมันเหมือนมันเราไม่ได้ ไม่ได้เหยียดออกไม่ได้อธิษฐานเผื่อไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจนะครับในถึงกลไกถึงระบบการอวยพรของพระเจ้ามันก็เลย มันก็เลยเป็นแบบเนี้ยใครที่จะมีพระพรสังเกตดูนะครับ ใครที่จะมีพระพร มากหรือพิเศษเพิ่มเติม ก็เหมือนจะถูกเบรกถูก drop หมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเราไม่ได้ ไม่ได้ มีมีหัวใจดวงเดียวกันไม่ได้อธิษฐานในเรื่องเดียวกันไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องเดียวกัน ก็คิดง่ายๆครับเรื่องที่ เอาง่ายๆเรื่องของตัวเองอ่ะของพี่น้องของเราแต่ละคนนะครับพูดรวมๆนะครับพูดรวมๆนะครับเฉลี่ยกันไป ยังไม่ไขว่คว้าเลยนะฮะเพราะนั้น ก็จะมีหัวใจที่จะไปไขว่คว้าเพื่อคริสตจักรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนี่คือพูดรวมๆนะครับไม่ได้คือหลายท่านก็ดีอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าภาพรวมของสมาชิกเราอะครับก็จะเป็นอย่างที่ที่เห็นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ พึ่งพาพระเจ้าต่อไปนะครับแล้วขอพระเจ้าอวยพรกิจการนี้อธิษฐานด้วยกันนะครับ โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อกิจการ การขายรถยนต์ออนไลน์นิสสันป้ายแดงทั่วไทยพระองค์เจ้าข้าในเพจขอพระเจ้าอยู่ด้วยขอพระเจ้าทรงนำและขอพระเจ้าอวยพรเรา ในขณะเดียวกันคู่แข่ง ทางการตลาดเขาอาจจะโปรโมท จำนวนเงินเยอะแยะเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทวันละหลายพันบาท แต่ว่าเราไม่ได้มี ต้นทุนณเวลานี้ขนาดนั้นแต่เราก็เชื่อว่าโดยการที่เราพึ่งพาพระเจ้าโดยฤทธิเดชของพระองค์โดยการอวยพรโดยการครอบครองโดยการ cover ของพระองค์แล้วทุกอย่างจะออกมาดีโดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนมากขนาดนั้น ขอพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านการงานนี้ การงานนี้เพื่อเป็นกระสุนเพื่อเป็นท่อแห่งพระพรในการเลี้ยงดูครอบครัวในการเลี้ยงดูบุตรในการ ดำรงชีวิตประจำวันและข้อสำคัญคือเราจะ สามารถที่เราจะถวายและหว่านเข้าไปยังใน แผ่นดินของพระองค์ในพันธกิจของพระองค์ได้มากขึ้น ขอพระเจ้า อวยพรขอพระเจ้าทรงนำและขอพระเจ้า ทรงปกป้องและปกคลุมสำหรับลูกค้าที่ กำลังเจรจาลูกค้าที่มีอยู่ ที่จะทุกอย่างจะผ่านไปอย่างราบรื่น เพราะเราพึ่งพาพระองค์ขอพระองค์ เมตตาและได้รับเกียรติผ่านกิจการนี้ด้วยเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมน
อาเมค่ะ
ก็ยังคงอธิษฐานเผื่อพี่เหมียวนะครับสำหรับ คำสั่งย้ายอย่างอัศจรรย์โดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะครับที่จะ ได้มาอยู่ในสาขาที่ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับสำหรับ ที่จะได้อยู่สาขาข้างนอกห้างนะครับที่เขาจะได้หยุดทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นปกติเหมือนข้าราชการ เหมือน สาขาข้างนอกทั่วไปนะครับสำคัญคือ เราไม่ได้ปรารถนาที่เขาจะได้พักผ่อนหรือจะสบายหรืออะไรอย่างนี้แต่เราปรารถนาที่เราจะรับใช้ได้อย่าง สะดวกนะครับรับใช้ได้อย่างโฟลว์แล้วก็สามารถที่เราจะไป รับใช้ร่วมกันได้ในทุกๆงานนะครับในในใน ในทุกๆจุดที่พระเจ้าเคลื่อนเราไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ เพราะว่าฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่เหมียว และการทำงานพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพาฤทธิเดชของพระองค์ ที่พระองค์นั้น จะตอบคำอธิษฐานของเราโดยที่เรา ไม่ต้องร้องขอโดยที่เราไม่ต้องยื่น การขอย้ายเพราะยังไม่ได้ถึงวาระแต่เราจะมีคำสั่งเราจะเห็นคำสั่ง อย่างอัศจรรย์ ที่เอ่อเป็นคำสั่งที่ย้ายพี่เหมียวออกไปสาขาข้างนอกอย่างเร่งด่วน เพื่อที่ เอ่อจะได้ หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนอย่างคนอื่นเขา ข้อสำคัญคือจะได้ร่วมกันรับใช้ พระองค์ได้ทุกงานโดยที่ไม่ได้ขาด แล้วก็สามารถที่จะไปใช้ของประทานร่วมกันได้ทุกงานขอพระเจ้าเมตตาเรา เราเชื่อเราไว้วางใจในพระองค์และหวังใจในพระองค์ขอพระองค์ทรงกระทำกิจ และขอถวาย เอ่อเกียรตินี้แด่พระองค์เพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์คนใดแต่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าโดยแท้เราสรรเสริญพระองค์และขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมน
อาเมค่ะ
อ่าถ้าไม่มี อ่าถ้อยคำแล้วหรือว่าไม่มีการอธิษฐานแล้วขอ ให้แม่แดงอธิษฐานอวยพรลูกๆครับ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าแผนบอกว่าตากฝนนะคะ เปียกนะคะ มือไม่แห้งนะคะ เราไม่สะดวกเพราะว่าตากฝนทำงาน ได้อาเมนไม่กี่ครั้ง ก็อธิษฐานเผื่อแผนด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่าให้ชีวิตของเขา อยู่ไหน แผนเปิดไมค์พูดได้ไหมแผน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอ พระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะอวยพรพระเจ้าแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในค่ำคืนนี้ทุกเรื่องทุกคำอธิษฐานเราได้ร้องทูลต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงปกคลุมเราด้วยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า ฤทธิเดชแห่งความรักฤทธิเดชพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแห่งชัยชนะและพระเมตตาของพระองค์เจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นพระสิริที่จะทอแสงพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเรามาดแม้นว่าพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราเจออุปสรรคปัญหาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับเราที่ใดมีความมืดเราจะเป็นความสว่างให้กับที่นั้นกับคนนั้นกับใจคนเราคนนั้นด้วยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่ใดมีมีข้าพเจ้าที่มีความขัดแย้งเราจะสร้างสันติที่นั่นพระองค์ข้าพเจ้าที่ใดพระองค์ข้าพเจ้าขาดความรักเราจะแจกจ่ายความรักและเหยียดออกไปด้วยกำลังของเราที่มีอยู่ด้วยพระองค์เจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ขอให้ชีวิตของเรานั้นพระองค์ข้าพเจ้าอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์เจ้าเสมอไปการพักผ่อนหลับนอนของเราค่ำคืนนี้ขอพระองค์ทรงให้นิมิตกับเราในความฝันขอให้เราฝันดีทุกคนพระองค์เจ้าข้าพเจ้าและเมื่อเราตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่เราจะได้ สัมผัสความรักมั่นคงของพระเจ้าแล้วเราจะอยู่ด้วยกันเราจะอธิษฐานด้วยกันและหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันขอให้ชีวิตของเรานั้นค่ะเป็นพรกับคนทั้งปวงตามพระประสงค์ของพระองค์เจ้าเสมอไปคุณขอร่วมกันและมอบกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีนะ
อาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
เราทานทุกท่านครับ
สวัสดี
พบกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ อาเมนค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ